สวัสดีครับ เอฟ ซี Star Today ดวงวันนี้ทุกท่านนะครับ มาพบกับ เอฟ ซี กันในคลิปนี้ ผมก็ได้นำหวยฮานอย งวดประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ที่กำลังหาข้อมูลหวยฮานอยทั้ง สาม ฮานอยครับ ฮานอยพิเศษ ฮานอยปกติ และฮานอย วี ไอ พี ผมก็นำเลขสูตร การคำนวณนะครับ หาเลขเด่นประจำหลักร้อยหลักสิบและหลักหน่วยนำมาสรุปตัวเลขเด่นจับคู่ชุด สามตัว สองตัวเลขชุด สองกลางให้กับ เอฟ ซี ดูเพื่อเป็นแนวทางครับ คำเตือนครับ คลิปวิดีโอนี้ สรุปเลขเด่นหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย เพื่อนำเลขตัวเด่นจับคู่ ชุด สาม ตัว สอง ตัวบนล่างไปในทางการหาข้อมูลสลากหวยฮานอยพิเศษปกติ วี ไอ พี เท่านั้น โปรดใช้การพิจารณญาณในการรับชมครับ ขอบคุณครับ มาสรุปผลการออกสลากหวยฮานอย งวดประจำวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กันก่อนครับ ผลการออกสลากหวยฮานอยพิเศษทำการออกลา สิบเจ็ดถึงสิบเจ็ด สามสิบ นาที สามตนออก หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ สอง หนึ่ง สอง สอง ตาราง หนึ่ง แปด ผลการออกสลากหวยฮานอยปกติทำการออกในเวลา สิบเก้าถึงสิบเก้า สามสิบ นาที สามตนออก ศูนย์ ห้า เก้า สอง ห้า เก้า สอง ล่าง สี่ แปด และผลการออกสลากหวยฮานอย วี ไอ พี ทำการออกในเวลา สิบเก้าถึงสิบเก้า สามสิบ นาที สามตัวมันออก สี่ สี่ สอง ตัวมัน สี่ สอง สอง ล่าง ศูนย์ เจ็ด นี่คือผลงวดล่าสุดนะครับ วันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคมครับ มาสรุปกันนะครับ ประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วย ผลที่นำเลขท้ายสามตัวของหวยฮานอยปกติ งวดล่าสุดซึ่งออก ศูนย์ ห้า เก้า มาคำนวณในแต่ละหลักครับ หลักร้อยครับนำเลขศูนย์นะครับงวดล่าสุดคำนวณหาเลขเด่นได้เลขจากสูตรที่คำนวณหลักร้อยไปแล้วสี่ตัวครับ สี่ตัวมี สอง สี่ เจ็ด เก้า สอง สี่ เจ็ด เก้า หลักสิบครับนำเลขห้าหลักสิบงวดล่าสุดคำนวณหาเลขเด่นได้เลขจากสูตรคำนวณได้สี่ตัวครับ สี่ตัวมี หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ และหลักหน่วยครับนำเลขเก้าหลักหน่วยงวดล่าสุดคำนวณหาเลขเด่นได้เลขจากสูตรคำนวณได้สี่ตัวครับ สี่ตัวมี สาม ห้า แปด ศูนย์ สาม ห้า แปด ศูนย์ นี่เป็นเลขเด่นนะครับ ประจำหลักร้อยหลักสิบหลักหน่วยหวยฮานอยในงวดวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมครับ มาดูการจับคู่ชุดสองตัวบนครับผมนำหลักสิบสี่ตัว หนึ่ง ห้า หก ศูนย์ จับคู่หลักหน่วยสี่ตัว สาม ห้า แปด ศูนย์ จะได้ชุดสองตัวหวยฮานอยดังนี้ครับ หนึ่งวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวให้ หนึ่ง สาม หนึ่ง ห้า หนึ่ง แปด หนึ่ง ศูนย์ ห้าวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับให้ ห้า สาม ห้า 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 แปด ห้า ศูนย์ หกวันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับได้ หก สาม หก ห้า หก แปด หก ศูนย์ ศูนย์วันสิบจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวครับได้ ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ แปด ศูนย์ ศูนย์ ในชุดสองตัว บนนะครับจากไว้สิบหกชุดครับนี่เป็นชุดตรงๆสองตัวมาลุ้นกันสิบหกชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับ ในสิบหกชุดนี้ผมจะสรุปชุดเด่นให้กับ เอฟ ซี ดูเพื่อเป็นแนวทางครับผมจะนำสูตรมาเทียบมาชนมาตัดจากสิบหกชุด สรุปชุดเด่นสองตัวบนได้เลยครับชุดเด่นสองบนที่สรุปแล้วก็จะมี ห้า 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 แปด หก ห้า หก แปด สี่ครับ ห้า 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 แปด หก ห้า หก แปด สี่ชุดสี่ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่นสองตัวบนชุดตรงๆครับตัดมาจากสิบหกชุด มาลุ้นกันครับว่า ห้า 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 แปด หก ห้า หก แปด จะมาหรือไม่หรือเจอในกลุ่มสิบหกชุดนี้ครับ เอฟ ซี ท่านใดถ้าหากมีสูตรคำนวณได้เลขเด่นสองตัวนำมาเทียบมาชนกันครับจะได้ตัวเด่นถูกใจตรงใจท่านมากที่สุดนะครับมาดูชุดสามตัวครับชุดสามตัวผมจะนำหลักร้อยครับดูที่หลักร้อยครับหลักร้อยตามสูตรสี่ตัวครับสอง สี่ เจ็ด เก้าครับ สี่ตัวนี้ผมดึงสองตัวครับดึงเลขสองตัวนึงครับดึงเลขเจ็ดตัวหนึ่งวางหลักร้อย ผมจะนำสองเลขเจ็ดสองตัวมาจับคู่กับชุดเด่นสองสี่ชุดห้าห้าห้าแปดหกห้าหกแปด จะได้ชุดสามตัวหวยฮานอยแต่นี้ครับชุดสามตัวนะครับที่สรุปจับคู่เด่นไว้ครับสองวางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่นสองวันสี่ชุดนะครับเอสองห้าห้าสองห้าแปดสองหกห้าสองหกแปดเจ็ดวางหลักร้อยจับคู่กับชุดเด่นสองวันสี่ชุดเจ็ดห้าห้าเจ็ดห้าแปดเจ็ดหกห้าเจ็ดหกแปดทั้งหมดชุดสามตัวจับคู่ไว้ แปดชุดนะครับนี่เป็นชุดตรงๆสามตัวมาลุ้นกันครับแปดชุดนี้จะมาตามสูตรหรือไม่ครับ มาดูการสรุปชุดเน้นชุดรองครับดูชุดสองตัววันก่อนนะครับในชุดสองตัวตามสูตรคำนวณไว้สิบหกชุด สรุปชุดเด่นสี่ครับสี่ชุดมีห้าห้าห้าแปดหกห้าหกแปดชุดเน้นครับเน้นไปที่หกแปดครับเน้นไปที่หกแปดครับส่วนชุดรองลองไปที่ห้าห้าครับเน้นหกแปดลองห้าห้านี่คือสองตัวครับ และในชุดสามตัวครับตามสูตรคำนวณจับคู่ไว้แปดชุดครับในแปดชุดนี้ครับชุดเน้นเน้นไปที่สองหกแปดครับเน้นไปที่สองหกแปดนะครับส่วนชุดรองครับ ลองที่เจ็ดห้าห้าครับลองเจ็ดห้าห้าเน้นสองแปดลองเจ็ดห้าห้านี่คือชุดเน้นรองสามตัวจากแปดชุดเหลือสองชุดนะครับมาลุ้นกันครับว่าสองตัวสองเน้นสองชุดครับห้าห้าและหกแปด สามตัวสองชุดครับสองหกแปดและห้าเจ็ดห้าห้าจะมาหรือไม่ครับนี่คือข้อมูลชุดเน้นรองสองตัวและสามตัวหวยฮานอยมาได้ทั้งสามฮานอยครับทั้งพิเศษปกติและ วี ไอ พี ครับสูตรคำนวณเน้นฮานอยปกติรอบ สิบแปดถึงสิบแปด สามสิบ นาทีนะครับ มาดูเลขท้ายสองตัวล่างกันต่อครับเลขท้ายสองตัวล่างของหวยฮานอยปกติงวดล่าสุดครับ วันที่ยี่สิบสามธันวาคมออกสี่แปดครับล่าสุดออกสี่แปดครับมาดูหลักสิบหลักหน่วยครับหลักสิบนำเลขสี่คำนวณหาเลขเด่น ได้เลขจากสูตรคำนวณมาเลขหลักสิบสี่ตัวครับสี่ตัวที่คำนวณหนึ่ง สอง หก เจ็ด หนึ่ง สอง หก เจ็ดหลักหน่วยครับนำเลขแปดหลักหน่วยว่าเลขสูตรคำนวณหาเลขเด่นได้เลขจากสูตรคำนวณสี่ตัวครับสี่ตัวมีสอง สี่ เจ็ด เก้า สอง สี่ เจ็ด เก้านี่เป็นเลขเด่นหลักสิบหลักหน่วยครับ มาดูการจับคู่สองตัวล่างครับผมนำสิบสี่ตัวหนึ่ง สอง หก เจ็ดจับคู่หลักหน่วยสี่ตัวสอง สี่ เจ็ด เก้า จะได้ชุดสองตารางหวยฮานอยดังนี้ครับหนึ่งวันสิบจากพวกหวยสี่ตัวครับ เอ หนึ่ง สอง หนึ่ง สี่ หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง เก้า สองวันสิบจากพวกหวยสี่ตัวครับ เอ สอง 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 สี่ สอง เจ็ด สอง เก้า หกวันสิบจากพวกหวยสี่ตัวครับ เอ หก สอง หก สี่ หก เจ็ด หก เก้า เจ็ดวันสิบจากพวกหวยสี่ตัว เอ เจ็ด สอง เจ็ด สี่ เจ็ด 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 เก้า ทั้งหมดชุดสองตารางจับคู่ไว้สิบหกชุดนะครับนี่เป็นชุดตรงๆสองตาราง มาลุ้นกันครับว่าสิบหกชุดนี้จะเดินตามสูตรหรือไม่ครับในสิบหกชุดนี้ครับผมจะสรุปชุดเด่นให้กับ เอฟ ซี ดูเพื่อเป็นแนวทางครับผมจะนำสูตรมาเทียบมาชนมาตัด จากสิบหกชุดสรุปชุดเด่นสองตัวล่างได้ดังนี้ครับสองตารางที่สรุปเด่นว่าจะมีหนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า หก สี่ หก เก้า สี่ครับ หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า หก สี่ หก เก้า สี่ชุดสี่ชุดนี้เป็นชุดสรุปเด่นสองตัวล่างชุดตรงๆตัดมาจากสิบหกชุด มาลุ้นกันครับสี่ชุดเด่นจะมาหรือไม่หรือกี่เรื่องกลุ่มสิบหกชุดนี้ครับ เอฟ ซี ท่านใดถ้าหากมีสูตรคำนวณได้เลขเด่นสองตารางนำมาเทียบมาชนกันครับจะได้ตัวเด่นถูกใจตรงใจท่านมากที่สุดนะครับ ในสี่ชุดเด่นครับหนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า หก สี่ หก เก้าชุดเน้นครับเน้นไปที่หก สี่ครับ เน้นไปที่หก สี่นะครับส่วนชุดรองรองที่หก เก้าครับเน้นหก สี่รองหก เก้านี่คือชุดเน้นรองสองตัวล่างครับจากสี่ชุดเหลือสองชุด มาลุ้นนี้ครับว่าสองชุดเน้นรองครับหก สี่และหก เก้าจะมาหรือไม่ครับนี่เป็นข้อมูลเลขท้ายสองตารางหวยฮานอย มาได้ทั้งสามฮานอยครับทั้งพิเศษปกติและ วี ไอ พี ครับสูตรคำนวณเน้นฮานอยปกติรอบ สิบแปดถึง สิบแปด สามสิบ นาทีทำการออกครับ มาดูการสรุปหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับปกติและ วี ไอ พี ในพิเศษปกติ วี ไอ พี ในงวดวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมครับเลขสูตรที่ผมได้คำนวณจับคู่เด่นในชุดสองตัวบนล่างไว้มีแล้วครับชุดสรุปเด่นสองตัวบนล่างนะครับที่สรุปเด่นไว้นะครับก็จะมี ห้า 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 แปด หก ห้า หก แปด หนึ่ง สี่ หนึ่ง เก้า หก สี่ หก เก้า ทั้งหมดแปดชุดแปดชุดนี้เป็นเลขเด่นชุดสองตัวมาได้ทั้งสองตัวทั้งสองทางทั้งสามฮานอยครับทั้งพิเศษปกติและ วี ไอ พี นะครับมาดูชุดสรุปเน้นแล้วครับชุดเน้นสามตัวเด่นที่สุดเน้นไปที่สอง หก แปดครับ สองตัวบนเด่นที่สุดคือหก แปดครับสองล่างเด่นที่สุดคือหก สี่ครับนี่คือชุดเน้นชุดรองครับและในชุดชุดรองสามตัวครับ รองไปที่นะครับ เจ็ด ห้า ห้าครับ สองตัวรองไปที่ห้า ห้าสองล่างรองที่หก เก้าครับนี่เป็นชุดเน้นนะครับสามตัวสองตัวและสองตัวล่างครับ ในชุดเน้นชุดรองสองตัวบนล่างจะมีหก แปด หก สี่ ห้า ห้า หก เก้าทั้งหมดสี่ชุด ในสี่ชุดนี้เป็นเลขเด่นที่สุดของหวยฮานอยในงวดวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมครับมาได้ทั้งสามฮานอยทั้งฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี ครับแนวทางสูตรคำนวณครับผมเน้นฮานอยปกติในรอบ สิบแปดถึง สิบแปด สามสิบ นาทีทำการออกนะครับนี่เป็นข้อมูลหวยฮานอยทั้งสามฮานอยที่ผมได้นำลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ท่านที่ชอบหวยฮานอยจะได้ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมโปรดใช้การพิจารณญาณก่อนตัดสินใจตัวเลขทุกตัวเลขเป็นเลขสูตรคำนวณครับสูตรคำนวณสูตรนี้จะมาตามสูตรจะออกตามสูตรหรือไม่ก็ต้องติดตามผลการออกสลากหวยฮานอยทั้งสามฮานอยกันได้ในงวดวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคมนะครับ ขอบคุณ เอฟ ซี STAR TODAY ดวงวันนี้ทุกท่านทุกคนทุกแรงใจครับที่เข้ามาติดตาม รับชมชอบแนวทางวิธีการคิดคำนวณสูตรหวยที่ผมได้หาข้อมูลหวยฮานอยทั้งสามฮานอยครับฮานอยพิเศษฮานอยปกติและฮานอย วี ไอ พี ในงวด ประจำวันที่ ยี่สิบสี่ ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ดูเป็นการประกอบการตัดสินใจ ฝากกดติดตามครับ กด Subscribe กดไลค์ กดแชร์เลยครับ เพื่อจะได้เป็นกำลังใจในการคิดค้น หาข้อมูลสูตรหวยดีๆเล็กเด่นๆลงคลิปให้กับ เอฟ ซี ดูเป็นแนวทางในคลิปต่อไปครับขอ เอฟ ซี ทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมโชคดีกันทุกคนนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ